ช่วงนี้ก็ ประชุมสภามาได้สัก3 วัน โคตรมันอะ ประชุมสภาดูนี่มันกว่าหนังแอคชั่นอีกนะ ลองดูลองดู แล้วเราพอดูเสร็จเราก็เฮ้ย มีเรื่องที่เราอยากจะเสนอกับรัฐบาลอะไรเงี้ย เป็นเรื่องที่เราอยากให้แก้ไขอะแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยครับ บางทีผมดูเป็นวาระแห่งชาติเลยนะเรื่องเนี้ย เรื่องเหรียญสลึง ใครเคยใช้ป่ะเหรียญสลึงอะ เป็นสกุลเงินเหรียญที่เซนซิทีฟนะในการใช้ คือมันใช้หยอดอะไรไม่ได้อะหยอด ตู้เติมเงินเครื่องซักผ้า ตู้น้ำอัตโนมัติหยอดไม่ได้ หยอดไม่ได้ ไปหยอดดิ เหรียญร่วงหมด แล้วใช้ก็ยาก มีสินค้าไหนไหม ที่ลงท้ายด้วยสลึงสลึง25 ตังค์75 ตังค์น้อยนะไม่มีลองเข้าเซเว่นไปดิ หาไม่มี แต่ พอมีเศษมา เช่นของ ซื้อนม20 บาท25 สตางค์ เอาแล้ว หาให้วุ่นเฮ้ยมี25 ตังค์ป่ะวะไม่มีก็กูก็ต้องจ่าย21 บาท สรุปกูได้ทอน75 สตางค์ เฮ้ยเพิ่มเหรียญมาอีกแล้ว เหรียญ25 ตังค์เต็มกระเป๋าไปหมด แล้วมันเป็นเหรียญที่เซนซิทีฟยังไงในการใช้ คือมันใช้รวมกันไม่ได้ มันต้องใช้กับ สกุลเงิน ค่าอื่นเหรียญอื่นแบงก์อื่น เพราะถ้าตราบใดนะมันใช้รวมกันนะเช่นเราซื้อของ20เราเอาเหรียญสลึงอย่างเดียวเลย20 บาท ไปให้แคชเชียร์หรือไปให้ เจร้านโชห่วย เราอ่านใจเขาออกเลยนะ ด่าพ่อกูแน่ มึงเอาเหรียญสลึงมาอะไรมาให้กูนับ20 บาทกว่าจะนับเสร็จอีก คนต่อแถวข้างหลังเราอีก แม่งก็รอต่อแถวกดดันเราอีกแม่งก็ชะโงกหน้ามาดูอ๋อ20 บาทเอาเหรียญ20มาจ่ายเอ้าเหี้ย เหรียญ เงินตราใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย กดดันกูซะงั้นไม่ได้ลองใครลองเลย ใครไม่เคยลองเดี๋ยวไปจ่ายเพียวๆไม่ได้เซนซิทีฟสกุลเงินเนี่ย แล้วบางเรื่องก็ รัฐบาลก็เสือกอย่าไปเปลี่ยนแปลงบางเรื่องอะ เรื่องนี้เลยล่าสุด สีแบงค์ธนบัตร ล่าสุดเลย แบงค์ร้อยอะ แบงค์ร้อยที่สีเงินน่ะคล้ายๆมันไปคล้ายกับแบงค์พันเราอะ คนไทยอะ แบงค์ร้อยมันคือสีแดง แบงค์พันคือสีเงิน เจอมากับตัวเลยครับ เราก็ได้เหมือนไอ้แบงค์ร้อยที่เป็นสีเงินน่ะแบงค์ใหม่ เราก็ได้เราก็จะไปจ่าย ร้านน้ำแถวออฟฟิศเราก็เดินไปจ่ายเลยซื้อของ50เราก็จ่ายไป100เนี่ยแบงค์สีเงิน เจ้าของร้านเขาก็ทอนเรามาเลย950เราก็กำเงินเฮ้ยมันทอน950ว่ะ ด้วยความสำนึกดีเราอะนะ เราก็หันหลังควับปุ๊บเดินกลับออฟฟิศ เนี่ย เดือดร้อนนะเนี่ยทอนผิดทอนถูกกันเนี่ย ประชาชนเดือดร้อนคือแบงค์สีแบงค์อะมึงอย่าไปเปลี่ยนใหม่ แบงค์พันก็สีเงินแบงค์ร้อยก็สีทองเฮ้ยแบงค์ร้อยก็สีแดง นี่นะกูสับสนเลยนะมึงอย่าไปเปลี่ยน ของดีๆอย่าไปเปลี่ยนอย่าไปเสือกเปลี่ยนและสุดท้ายขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งไม่อยากไปเสือกเปลี่ยนของเขาเลย ไม่ว่าจะรัฐบาลไหนหรือนายกคนไหนจะมาเป็นนะ ความขวัญวันเด็ก ไอ้เหี้ยไม่จะไปเสือกคิดใหม่ทุกปีกูจำไม่ได้กูลืม นะ คำเดียวคำขวัญวันเด็กมีอย่างเดียว ความขวัญเดียว เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ เหี้ยขอคำขวัญนี้ความขวัญเดียวเลยแล้วไม่ต้องเปลี่ยนละกูไม่อยากจำ เนี่ย ขออย่างเดียวอ่ะใครจะมาเป็นนายกนะหรือจะมาเป็นรัฐบาลนะไม่ต้องคิดใหม่ละเอาอันนี้แหละ ห้ามเปลี่ยน